มาแล้วครับ มาอยู่ตรงหน้าทุกคนแล้วนะครับ กับ GPNE R ห้า ของเรานะครับ ตัวสุดท้ายในซีรีส์ R ของเราแล้วก็เป็นตัวท็อปที่สุดด้วย แต่ว่าจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ วันนี้ถ้าคุณอยากรู้ตามผมมาเลยฮะ GPNE R ห้า กำลังไฟจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ ค่าสี ห้าพันห้าร้อย เค สองหมื่นห้าพัน ลูเมน แสงสว่างจับถนน ฝนตกมองทางได้สบาย รับประกันให้เลย สาม ปีเต็ม แต่ถ้าหากคุณสแกน คิว อาร์ Code มาในช่องทาง ไลน์ คุณจะได้รับประกันเพิ่มอีก หนึ่ง ปี รวมเป็นรับประกันทั้งหมด สี่ ปีเต็ม และพิเศษสุดๆของรุ่น อาร์ ห้า ถ้าสินค้าของคุณมีปัญหาในกรณีหลอดขาด รถชน หนูกัดสายไฟ หรือเสียแค่ข้างเดียว เราเปลี่ยนใหม่ให้เลยทั้งสองข้าง และตัวแทนจำหน่ายครอบคลุมทั่วประเทศ สำหรับใครนะครับที่เดินทางตอนคืนบ่อยๆนะครับแล้วรู้สึกว่าไฟหน้ารถของคุณเนี่ยมันไม่สว่างนะครับ จัดตัวนี้เลยดีกว่านะครับ สว่างจับถนนไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง จัดได้เลยครับกับ GPNE R ห้า ตัวนี้ครับ